ลอยๆนี่เหมือนไปคัดลอกแล้วเอามาวางเลย
ลอยนิดหน่อยข้อที่29อันนี้เป็นข้อแบบเติมคำตอบนะ มีเซตฮะเป็นเรื่องเซตเรื่องเซตจำไว้เสมอ เรื่องเซตต้องง่ายนะครับเรื่องเซตคือง่ายลองอ่านดูA เป็นเซตของ A โดยที่ A เป็นจำนวนนับ ที่หารด้วย3ลงตัว ก็มีอะไรอ่ะ3 6 9 12ไปเรื่อยว่ะก็ท่องแม่3อ่ะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18อะไรเงี้ยไปเรื่อย B เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มเว้ย A เป็นจำนวนนับนะ แต่ B เป็นจำนวนเต็มเพราะนั้นจำนวนเต็มมีได้2ฝั่งฝั่งบวกกับฝั่งลบถูกไหม แล้วฝั่งศูนย์ด้วยที่หารได้7ลงตัวเอา ฝั่งบวกก่อนก็คือท่องแม่7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 3 5ไปเรื่อยแล้วก็มี0แล้วก็ลบ7ลบ14ลบ21ลบ35อะไรเงี้ยไปเรื่อยลบ28ลบ35อะไรเงี้ยนะฮะ C เป็นจำนวนเต็มที่มีค่าอยู่ระหว่าง จำนวนเต็มคือมี2ฝั่ง นะฮะ ลบ200จนถึง200ครับจงหาสมาชิกของ A sec B sec C ก็คือให้หาตัวตรงกลางครับ ให้หาสิ่งที่มีคุณสมบัติทั้ง3แบบนี้ฮะ คิดเองก่อน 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 เนี่ยเราก็ไล่ไปนะเราท่องแม่21ไปเรื่อยๆซึ่งแม่21เป็นแม่ที่เราท่องไม่ได้ <laughs> เพราะนั้นเราก็เอา200หาร21ใช่ไหมเราได้9กว่าๆใช่ไหมได้9เท่าไหร่ไม่รู้อะแอบดูเฉลยนะ9บวก11ส่วน21ก็คือเศษ11อะนะฮะ นะคำตอบก็คือต้องตอบ9เศษต้องปัดทิ้งถูกไหมฮะ เพราะนั้นพี่ก็อยากรู้ว่าตัวสุดท้ายอะตัวอะไรพี่ก็แค่เอา9คูณ21ถูกป่ะ21คูณ9 9 1 9 181ครับ189ครับตัวท้ายคือ189จบเลย ก็ไล่ไปเลย21 42 63นับไปทีละ21 21 21จนถึง189เป็นตัวสุดท้ายและมีทั้งหมด9ตัว จบ นะฮะ